สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เช้าวันอังคารนะคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะ FC ค่ะ เยอะมากๆเลยอะ ปลาตะเพียนไม่มากินเลยเนาะ ปลาตะเพียนหายไปไหนเนี่ย อุ๊ยปลาช่อนค่ะนั่นเห็นไหมคะ อัดเป็นคลิปยาวไว้ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ไลฟ์สด ปลาช่อนหรือปลาชะโดคะตัวลายๆเล็กๆนั่นนะตัวลายๆน่าจะเป็นปลาชะโดเนาะ เอ้าทำไมมาฝั่งนี้อะ เอ้าลาไหลมาทางนี้ทำไมอะ เป็นแพเลยค่ะ FC ค่ะ แพเลย ให้อาหารวันละครั้งค่ะ อุ้ยปลาชะโดนี่น่ารักจังเลยค่ะเนี่ยลายเล็กลายเนี่ยค่ะ ตัวลายๆด้วย น่ารักค่ะ ไม่เหมือนปลาคาร์ฟนะคะปลาคาร์ฟนี่ เราโยนลงไปเนี่ย ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่อย่างนั้นแหละไม่กินค่ะ กินน้อยปลาคาร์ฟกินน้อย แต่ปลานิลนี่โยนลงไปแป๊บเดียวค่ะหุบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมด เป็นแพเลยค่ะ FC เป็นแพเลยค่ะเป็นแพเลย พวกนางขยายพันธุ์เร็วมากค่ะไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะคะ เป็นปลานิลค่ะเป็นปลานิลตัวเขาจะขาวๆค่ะเป็นปลานิล ดูชัดๆนะคะเป็นปลานิล FC บางท่านก็ถามว่าปลาหมอคางดำหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ ปลานิลค่ะปลานิล เป็นแพ ปลานี่เขาก็ฉลาดนะคะ เขามาแอบอยู่ใต้ศาลา คงตรงศาลานี่คงปลอดภัยที่สุด เยอะมากเลยค่ะ ต้องดูอย่างนี้นะคะ ขนาดเราเห็นเรายังเวียนหัวเลยอะปลาลอยไปลอยมานี่ลายตานะคะเวียนหัวด้วย เนี่ย แผงหลังเขาตัวเขาจะขาวๆด้วยนะคะ FC ค่ะ เดี๋ยวโยนอาหารอีกหน่อยนะคะอู้เยอะมากเลยอะเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้เราแบบชื่นใจมากเลยค่ะ วันก่อนเรามาทำไมเอ๊ะเราว่าปลาเราเหลือน้อยลง เราคิดไปเอง คิดไปเองคิดไปเองค่ะ อันนี้เนี่ยอันนี้อันหนึ่งนะคะไม่พอนะคะ ประมาณกิโลครึ่งอะ ถ้าเราโยนมาแล้วอาหารแบบ อาหารยังเหลืออยู่อะก็ พอ เนี่ยค่ะ ปลานิลนะคะปลานิลค่ะ อ้วนด้วยนะคะตัวอ้วนๆด้วยเนาะ ตัวอ้วนๆด้วยค่ะ อ้วนๆด้วย ปลานี่คือปลาทุกชนิดก็คือสัญลักษณ์ ของความโชคดีนะคะ สัญลักษณ์ของความมั่งคั่งค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ มีโชคกันทุกท่านนะคะ ว่าจะหยิบลอตเตอรี่ยังไม่ได้หยิบเลยค่ะ ลืมเลยเนี่ย ทำแต่งานแต่งานลืมเลยค่ะยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่สักใบแล้วรอบนี้ ฝันดีด้วยค่ะฝันว่าเขาสร้างถนนเข้าบ้าน วันแรกอะวันแรกอะฝันว่าเขาเอาดินมาถมเราจะทำให้ถนนสูงขึ้น ทางเข้าบ้าน แล้วก็ อุ๊ยตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยปลานิลตัวนี้ใหญ่ค่ะเนี่ย ลายสวยด้วย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะเนาะเออเนี่ยตัวใหญ่นะคะ สวยค่ะ สวย แล้วก็ เมื่อวานฝันอีกค่ะ ฝันว่าถนนน่ะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็สวยงามด้วย ถนนเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้าน น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ ตัวใหญ่ ถ้าปลาคางดำเขาจะตัวดำๆใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวไม่ใหญ่ แต่ของเรานี่ตัวใหญ่อยู่นะคะ ไม่ได้ตัวเล็กนะคะ อู้เยอะมากเลยค่ะสงสัยต้องไปเอาอาหารเพิ่มนะคะ ต้องโยนอาหารเพิ่มอีกหน่อยนึงอะ โยนอาหารเพิ่ม แต่แปลกแต่ปลาตะเพียนไม่มากิน ปลาตะเพียนตัวใหญ่มากเลยนะคะ สวยด้วย นางไม่มา ดูสิคะ FC ค่ะนู่นเป็นแพนู่นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นแพนู่นนะ เยอะมากนะคะ ถ้าเราไม่ให้อาหารเขาอ่ะ เขาไม่รู้จะไปหากินตรงไหนเนาะ เนี่ย กระสอบละ20 โลค่ะ แล้วก็ เดือนละกระสอบ แต่ตอนนี้อาหารถูกลงนะคะ แต่ก่อน650ตอนนี้เหลือ500ก็ถือว่าดีค่ะ ถ้าได้เงินดิจิตอลเหมือนคนอื่นเขาก็คงจะดีอะ แต่ไม่รู้เราจะได้หรือเปล่า ต้องขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ FC ทุกท่านค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะคะ ของรจนา.เงาะป่าด้วยนะคะ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ